เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพ นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และตักบาตรพระสงฆ์ เนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อยสามสิบเก้า ปี แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของงาน ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเก้า ปี กรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากนั้นยังเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยมีดอกเตอร์ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วม พร้อมกันนี้ยังมีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีสิบรัชกาล โดยกระทรวงวัฒนธรรมรวมกับศูนย์การค้าสยามพารากอน รวมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น สอง ศูนย์การค้าสยามพารากอน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ที่ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า และเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี ภายในนิทรรศการประกอบด้วยส่วนที่หนึ่ง นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี จะแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ส่วนที่สองการฉายภาพสามมิติในระบบพาโนรามาแมปปิ้ง เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงพระราชทานความเจริญรุ่งเรือง ความสุขสงบร่มเย็นแก่ปวงประชาชาวไทย ในชื่อชุด อเนกอนันต์เลิศล่าอาณาจักรไทย ส่วนที่สาม นิทรรศการภาพเก่าเล่าเรื่องกรุงรัตนโกสินทร์ ชมภาพที่หาดูได้ยากจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากร ที่ถ่ายทอดวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความสุขของคนไทย ซึ่งการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการจัดนิทรรศการครั้งนี้ ได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนวัฒนธรรม โทร หนึ่งเจ็ดหกห้า